สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็พามาทำเกี๊ยวนะครับผมเป็นเกี๊ยวทอดก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีกะหล่ำเนาะ แล้วก็มีพวกถั่วลันเตาแครอทนะครับผมแล้วก็เผือก อันนี้จะเป็นแผ่นปอเปี๊ยะนะผมซื้อได้ที่แมคโครนะ ยี่ห้อตามนี้เลยนะผมเพราะว่า มันจะมีความดีกว่าแผ่นโปรตีนเขาเรียกแผ่นโรตีมากกว่านะครับผมมันจะนิ่มๆนะครับผมมันเหมือนกับว่ามันก็เหมือนแบบออกก้ำกึ่งเหมือนจะเป็นแผ่นสดนะครับผมแต่ว่าก็ไม่เชิงเนาะประมาณนั้นมันจะ ห่อง่ายกว่ากันนะครับผมเราก็จะวันนี้ก็จะมาทำเป็นอีกแบบสูตรใหม่เนาะทีนี้แป้งที่ทากับแผ่นก็จะเป็นแป้งมันนะครับผมเราไปละลายกับ เตาอะนะผมเอาไปใส่น้ำใส่แป้งลงไปแล้วก็ไปคนๆๆกับเตาไฟอ่อนๆเนาะประมาณนั้น ก็ประมาณนี้ก็จะเสร็จนะครับผมส่วนอันนี้ก็เป็นวุ้นเส้นก็จะมีขึ้นช่ายวัตถุดิบนะที่บอกไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาปรุงด้วยเกลือพริกไทยป่น นะครับผมแล้วก็ ผงซุปหรือว่ารสดีเจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปทำการเราใส่แค่นี้นะครับผมส่วนซอสส่วนอะไรเราไม่ต้องใส่เพราะว่า เราจะห่อปอเปี๊ยะเราจะแบบว่าไม่ให้มันมีน้ำเนาะ เราก็จะประมาณนี้ สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ทำน้ำจิ้มโดยเร็วเลยนะครับผมประมาณนี้ก็ น้ำจิ้มก็สูตรใครสูตรมัน <laughs> ประมาณนั้นก็อันนี้ก็มาทำที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเนาะเราตั้งกระทะลงไปแล้วก็เอาพวกแครอทข้าวโพดนะครับผมแล้วก็อันนี้ก็คือซื้อที่แมคโครแหละครับผมมาใส่ ก็คือเราไปผัดกับน้ำมันก่อนผัดจนมันแห้ง ไม่ให้มันมีน้ำจนมันแห้งเสร็จแล้วเราเอาเผือกลงไปใส่เลยนะผมเผือกมันจะมีความหอมนะครับผมอันนี้จะมาทำอีกสูตรหนึ่งให้ดูเนาะก่อนอันนี้จะทำเป็นอีกสูตรหนึ่งอันนี้จะเป็นสูตรที่แบบอร่อยจริงๆนะครับผมแต่ถ้าเราจะทำ <laughs> ปริมาณเยอะก็คงต้นทุนก็คงจะไม่พอเนาะนี่เราทำทานเองทำกับให้สำหรับให้อาจารย์ทานสำหรับอยู่ใน ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ผัด เสร็จแล้วพอเราผัดทุกอย่างผัดถั่วลันเตาจนมันมีน้ำสรุปแล้วเผือกสุกแล้วเราค่อยใส่กะหล่ำลงไป พอใส่กะหล่ำลงไปหั่นฝอยผมใส่ขึ้นช่ายลงไป ใส่ขึ้นช่ายหั่นฝอยลงไปใส่วุ้นเส้นลงไปเลยอะไรนั่นแหละนะผมใส่ลงไป คือเราจะปรุงทุกอย่างก่อนแล้วค่อยใส่ผักลงไปเลย นะผม พอเราผัด มันได้ที่แล้วนะผมคือมันสลบๆก็พอแล้วก็จัดใส่ถาดรอเย็นแล้วเราก็มาทำการห่อกันนั่นเองเดี๋ยวสูตรวิธีทำผมจะลงใต้ลิงก์ด้านล่างอีกรอบนึงเพื่อกันผิดพลาดนะครับผมประมาณนี้แล้วเราก็จะห่อกันเลยนะครับผมแล้วก็ ประมาณนี้ส่วนวิธีการห่อเราก็ลองไป ลองปรับดูเนาะประมาณนี้ก็ดูในคลิปเอาก็ได้นะครับผมสำหรับมือใหม่ผมว่าทำได้ อันนี้สำหรับแบบตัดแบบห่อแบบพอคำนะครับผมเขาก็ทำขายกันนะประมาณนี้ ก็ลองไปทำดูเป็นเมนูมังสวิรัติเป็นเมนูเจนะครับผมสิ่งที่ผมทำคลิปขึ้นมาเพื่อส่งเสริมในเรื่องของการทานมังสวิรัติทานเจทานเพื่อสุขภาพและอีกอย่างนึงก็คือเก็บเป็นไดอารี่ของตัวเองเก็บสูตรไว้นั่นเองให้กับคนรุ่นหลังนะครับผมประมาณนี้ เราก็จะห่อแล้วเราก็สามารถไปแช่เย็นปกติได้เก็บไว้ได้นานเนาะซีล ก็ได้นะครับผมประมาณนี้ แล้วก็เราก็ไป เก็บไว้ในตู้เย็นได้เลยนะผมถือไว้แล้วก็มาทอดกินเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำจิ้มปอเปี๊ยะกันแบบง่ายๆแต่น้ำจิ้มปอเปี๊ยะที่แบบอร่อยอร่อยคือใส่สับปะรดลงไปนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือไม่ทันการก็จะทำอีกเป็นอีกสูตรหนึ่งที่สูตรง่ายๆเลยนะครับผม อันนี้เราทอดนะเวลาเราทอดปอเปี๊ยะเนี่ยต้องคนตลอด สีมันจะได้ออกมาแบบสม่ำเสมอนะครับผม นะครับผม ต้องทอดแล้วคนตลอดเพราะว่าสีได้มาสม่ำเสมอเดี๋ยวเราไปทำน้ำจิ้มแบบง่ายๆกัน ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปใส่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงลงไปเคี่ยวจนมันเหนียวเสร็จแล้วใส่น้ำส้มสายชูลงไป น้ำบ๊วยน้ำจิ้มบ๊วยลงไปนะครับผมใส่เกลือลงไปนะครับผมแล้วก็น้ำส้มสายชูอย่างที่บอกไปนะครับผมในคลิป แล้วก็จะหั่นพริก แดงก็ได้โรยลงไปหน่อยนะครับผมนี่มันก็จะเหนียวข้นประมาณนี้ใส่น้ำจิ้มบ๊วยลงไปก็พร้อมจัดเสิร์ฟทานได้เลยแบบง่ายๆนะครับผมประมาณนี้เอง นะครับผมก็ มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันเข้ามาได้ ร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับขอบพระคุณฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ